I walked down a diamond-studded concrete cans. Nobody looked me in the eye.
Tried to fly to the moon.
การที่ลงสำรวจนะครับเราต้องเราต้องไปดูแปลงว่าแปลงเราเป็นยังไงครับก็เราก็สำรวจทั้งสภาพนิเวศในแปลงนาว่ามีเรื่องโรคมีแมลงรบกวนไหมอย่างแมลงก็อย่างที่เป็นปัญหาในตอนนี้ก็คืออย่างเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอะไรเงี้ยครับมีมีมากหรือเปล่าซึ่งถ้าผลที่มันเกิดขึ้นกับต้นข้าวในช่วงท้ายๆนะครับมันเป็นผลมาตั้งแต่เกษตรกรเริ่มตั้งแต่เตรียมดินดูแลรักษาการหว่านเมล็ดข้าวอะไรต่างๆเยอะแยะครับคือว่าถ้าเกษตรกรเริ่มแรกอาจจะผิดหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องมากนักเนี่ยก็จะทำให้มีผลมาช่วงมาเห็นผลตอนนี้แหละครับอย่างเช่นเกษตรกรหว่านเมล็ดข้าวแน่นเกินไปหว่านเผื่อนกเผื่อหนูเผื่ออะไรต่างๆเนี่ยครับเกินอัตราที่ราชการแนะนำเนี่ยทำให้ต้นข้าวมันขึ้นมาแน่นพอต้นข้าวมันขึ้นมาแน่นนะครับมันมีปัญหาว่าอากาศในแปลงมันถ่ายเทได้ไม่สะดวกมันก็จะเป็นที่สะสมของ แมลงก็จะมาอยู่ครับก็อย่างเพลี้ยกระโดดเนี่ยคือถ้าแน่นเนี่ยเพลี้ยกระโดดก็จะมารบกวนแล้วก็ถ้า แปลงมันแน่นเกินไปเนี่ยก็เรื่องโรคเชื้อราเนี่ยก็จะตามมาอยู่แล้วอยากจะเน้นให้เน้นว่าเป็นการการป้องกันมากกว่าครับ
เรามาดูสาเหตุของโรคใบไหม้กันดีกว่า โรคใบไหม้สาเหตุของโรคใบไหม้มาจากเชื้อรา อาจารย์บอกมาว่าโรคนี้จะพบมากในช่วงฤดูฝนนะครับแล้วจะพบได้ทุกภาคของประเทศไทยยังสามารถเข้าทำลายได้ทุกระยะของการปลูกข้าวครับตั้งแต่ระยะต้นกล้าระยะแตกกอจนถึงระยะออกรวงครับแหมทุกช่วงเลยจริงๆครับเหมือนช่วงนี้ของแปลงนาข้าวพี่อุทัยเนี่ยแหละครับ และข้อสังเกตอีกอย่างนะครับของโรคใบไหม้มักจะพบมากในแปลงนาที่มีข้าวหนาแน่นโดยเฉพาะนาหวานนะครับ แต่ก็มีคำแนะนำและวิธีป้องกันให้กับชาวนาจากนักวิชาการนะครับว่าเกษตรกรควรใช้พันธุ์ข้าวที่มีความต้านทานโรคนี้ได้ดีซึ่งในแต่ละพื้นที่เกษตรกรก็สามารถหาหรือสอบถามข้อมูลจากเกษตรตำบลเกษตรอำเภอในแต่ละพื้นที่ได้เลยครับ
I walked down a diamond-studded concrete cans. Nobody looked me in the eye.
ตัวแย่งอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ
แต่ดันสวยซะด้วยสิ ทำไมเนาะสิ่งสวยๆเนี่ยมาแย่งความอุดมสมบูรณ์ของข้าวของเราเนี่ย แล้วอย่างนี้จะเก็บยังไงหมดคะเนี่ยหนูเห็นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็ต้องจ้างรายวันไงฮะ
อ๋อ
ต้องจ้างรายวัน คือระยะพอจะเก็บเกี่ยวนี้เราเราจะต้องเก็บอีกทีหนึ่ง เก็บสิ่งเจือปนคือไม่ใช้พันธุ์ข้าวตัวนี้เราจะเก็บออกเลย
ทีนี้เรื่องในระบบนิเวศเนี่ย เราไปสำรวจแล้วก็จะเจอปัญหาเหล่านี้ถ้าแปลงไหนไม่พบปัญหาก็แสดงว่าเกษตรกรดูแลตั้งแต่เริ่มแรกมามาถูกต้องแล้วปัญหาเหล่านี้ก็จะน้อยลงแล้วก็นอกจากเราดูเรื่องโรคเรื่องแมลงครับเราจะต้องดูเรื่อง ข้าว ปน ที่มีอยู่ในแปลงอีกครับอย่างเราปลูกข้าว สุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ยครับมันอาจจะมีข้าวพันธุ์อื่นปนข้าวพันธุ์อื่นปนนี่อาจจะเป็นข้าวที่เราปลูกตั้งแต่ ครั้งที่แล้วคือมันก็จะเห็นต้นไม่เหมือนกันอันนี้เป็นพันธุ์อื่นปน
แม้แต่ข้าวปนเราก็ต้องเก็บ
อืมค่ะ
ตรงนี้ที่ทำกันมา
คือจริงๆถ้าเก็บเก็บรอบนึงแล้วแล้วมันจะขึ้นอีกไหมคะหรือว่าจะขึ้นล็อตต่อไปเลยหมายถึงว่า
ที่เขาเก็บนะคือไม่ถึงถ้าเก็บเฉียวตรงนี้มันก็สามารถจะแตกได้
อืม
แต่ถ้าอีกห้าหกวันหรือสิบวันจะเก็บเกี่ยวนั่นคือแตกไม่ทันแล้วครับ
ไม่มีแล้วอืม
ใช่ แล้ว
เนี่ยปล่อยจนโตขนาดนี้แล้วค่อยมาเก็บวะ
นั่นสุดท้าย นั่นสุดท้ายสุดท้ายนี่นี่โน่นโน่น
<laughs> ไหนนะคะแล้วก็เก็บกันสักหน่อยไหมคะ
โน่นเห็นอ่าเห็นข้าวหลวงโดโดนะไหม
ค่ะ
โดสู้กับข้าวนั้นน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
นั่นคือเป็นข้าวปนข้าวที่ไม่ต้องการไม่ใช่แม่พันธุ์ที่อ่ากข้อสามสิบเอ็ดที่เราต้องการ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีข้าววัชพืชครับที่เกษตรกรจะเรียกว่าข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเราก็จะจะเห็นว่าต้นมันสูงขึ้นมาข้าวตัวนี้ครับจะมีมีปัญหาคือว่า ถ้าเป็นข้าวข้าวดีดเนี่ยเวลามันสุกแก่ครับเมล็ดมันจะร่วงลงในแปลง แล้วก็เวลาเราปลูกรอบใหม่มันก็จะขึ้นมา ขึ้นแข่งกับต้นข้าวเราครับคือเราไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ถ้ามันมีมากเนี่ยเราอาจจะต้องไป เกี่ยวหรือว่าไปถอนไปจัดการไอ้ข้าวดีดข้าวเด้งตรงนี้ออกมา
โอ้โหยามเย็น ท้องนาทุ่งรวงทอง มันทองจริงๆนะคะพี่
ก็ ช่วงนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าตะวันอ้อมข้าว
อ
ที่คนืโบราณเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวนี่คือจุดณเวลานี้เชียวแล้วเดือนนี้เชียว
ม อืม ค่ะคือเหมือนตะวันใกล้จะตกดินละใช่ไหมคะ
นี่ ใช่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 
แล้วก็แสงกำลังดีเลยเนาะที่เราจะเก็บเอ่อที่เราจะทำลายทิ้งเนี่ยเป็นพวกวัชพืช
วัชพืช
แล้วก็พวกต้นต้นที่มันไม่ใช่พันธุ์มันใช่ไหมคะอืมโอเค
ใช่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 นั่นเชียวนั่นคือเราจะได้ข้าวปลูกที่สมบูรณ์
อืม แล้ว
มันจะมองดูเสมอเลยฮะ
ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะมือเปล่าหนูเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งรองเท้าบูทถุงมือ
อ๋อ โอ้โห
ครบ
พอดีท่านี้ก็เตรียมมาให้พอดีนี่คืออาวุธที่จะทำลาย
ทำลายหนู หรือทำลายอะไร
<laughs> ทำลาย สิ่งเจือปนตรงนี้
อ๋อเคียวเหรอคะ
โอ้โหนี่นี่เขาเรียกว่าเขียว
ค่ะ
นะฮะเอาไว้เกี่ยวนะครับไม่ใช่ไปไปฝันข้าวนะเอาไปเกี่ยว
อ๋อเอาไปเกี่ยวข้าว่
ใช ใช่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 
ค่ะ คือด้วยความที่ดูหนังเยอะเห็นอะไรพวกนี้นึกเป็นภาพแบบ แต่ละอย่างนะคะถ้าสมมุติเราเดินกันไปสักพักหนึ่งสะดุดล้ม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่ะเดินไปนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งฟันมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช
โอ่เคค่ะเราลุยกันเลยดีกว่าค่ะพี่
ได้เลยจ้าได้เลยจ้าได้เลยจ้า
ค่ะ เดินเอาทางไหนเอาทางนี้พี่นำเลยค่ะนำเลยค่ะ ข้าวมาแล้วจ้ะข้าว ว่าไปแปลงนี้นี่ก็ไม่ค่อยมีวัชพืชมากนะคะ
เพราะว่าการดูแลไงฮะ
ค่ะ
อยู่ที่การดูแล
ค่ะ
ถ้าเราดูแลไม่ดีมันก็อ่าจะรกเนี่ยอ่านั่นออกเลยออก
หนูกลัวโดนอันของดีสิ
นั่น เปียบเอาของดีก็หลวงละพันนะ
เออโอ้ย
<coughs>
นะคะถูกถูกใช่ไหมคะ
นี่คือ นี่คือเขาเรียกว่าข้าวเม็ดแดง
อืม
ข้าวเม็ดแดงเนี่ย ที่เอาออกเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะถ้าเกิดไปไปเป็นพันธุ์ข้าวปลูกแล้ว
ค่ะ
มันจะใช้ไม่ได้
อื
ไม่สามารถผ่านกรรมวิธีได้
ม
นี่
เพราะมันก็อาจจะมีต้นข้าวแบบตายเป็นบางต้นที่เราเหยียบไหมคะ
นี่ ข้าวไม่ตายแต่ว่าคือเดี๋ยวเพราะว่าอีกสิบวันเนี่ยคือข้าวยังอยู่ได้
ไม่ตาย อืม
ทีนี้รถเกี่ยวก็จะเกี่ยว
เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ นี่คอมมิวนิสต์ที่จะมา
โอเค คอมมิวนิสต์อีกแล้ว
คอมมิวนิสต์แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคอมมิวนิสต์นี่สิ่งเจือปน ถ้าชาวนาจะเรียกสิ่งเจือปน
นี่ เหมือนแถวบ้านเขาเรียกว่าหญ้าเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็คงทำนองนั้นเพราะว่า
คือเหมือนแบบเวลานั่งตามแล้วมันก็จะติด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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีกนั่นอีกอันหนึ่งเหรอคะโอ้โห
ใช่จ้ะใช่จ้ะนั่นจะเป็นน้ำเลย
เหมือนกันเลยอ่ะ
อ่า
นี่ก็หนาม
ตรงนี้ไม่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 ติดนะฮะเพราะเป็นอ่าเรียกยาเจ้าชูเนี่ยพอรู้จริงอ่ะจะก็ติดเลยใช่ไหมฮะนั่นแล้วจะเป็นอ่าตุ่มใหญ่ๆกันนี้
<laughs> ติดเลย อ่า
ตุ่มใหญ่กันนี้
ก็เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ข้าวเราก็ควรจะต้อง ตรวจสอบดูวัชพืชใช่ไหมคะแล้วก็คอยเขาเรียกอะไรสำรวจดูอยู่ตลอดเวลาถ้าพบก็ให้รีบกำจัดทิ้ง
ถูกต้อง ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวดีด
ถูกต้อง
หรือว่าจะเป็นอะไรนะคะหญ้า
อ่ายาคอมมิวนิสต์
หญ้าคอมมิวนิสต์
อ่ายาลิเกอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วก็มี หญ้าลิเกแต่เมื่อกี้เราเดินมาก็ได้สัก ครึ่งไร่ถึงไหมคะ
ประมาณหนึ่งไร่
ประมาณหนึ่งไร่อู้หนึ่งไร่แล้วเหรอคะ
ประมาณหนึ่งไร่ หนึ่งไร่แล้ว
ดีใจจังเลยค่ะ
นี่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 แทบจะเป็นลูกชาวนาแล้วนะเนี่ย
เหลืออีกไม่กี่ไร่เองนะคะ
ใช่ก็อีกประมาณอาทิตย์ตกดินนั่นแหละ
อาทิตย์ตกดินเหรอคะ
อาทิตย์ตกดินเราก็เสร็จพอดีไงฮะ อีกนิดเดียวอีกประมาณอ่าสิบไร่ อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สิบไร่ นิดเดียว โอเค
คือตอนนี้ตอนนี้คือไม่ถึงว่า ที่มาวันนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่า ชาวนาสุพรรณแท้แล้วตอนนี้
โอเคค่ะ แท้แท้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็ ขอตัวไปช่วยพี่อุทัยเก็บจนกว่าอาทิตย์จะตกดินก่อนนะคะ <laughs> แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะในรายการให้สองสัปดาห์รู้เพื่อรวยค่ะ
Je n'aime que toi, mon petit.
Et quand je vais au cinéma sans toi,
หมดเวลาอีกแล้วครับสัปดาห์หน้ามาดูวิธีการเก็บเกี่ยวข้าวกันและหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ
Je n'aime que toi, mon petit. Et quand je vais en Amérique sans toi, je suis comme un Scooby-Doo-Bidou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  dans une boîte de chocolat.
สัปดาห์หน้านั้นทั้งผืนนาก็จะเป็นสีเหลืองอลามเหมือนทองเลยครับแหมอยากเห็นจังเลยและก็มีวิธีปฏิบัติก่อนเก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับเช่นต้องทำความสะอาดเครื่องทุกครั้งเพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้าวพันธุ์อื่นหรือข้าววัชพืชที่หลงเหลือเข้ามาและอีกอย่างก็เกี่ยวกับความชื้นด้วยครับแล้วพี่อุทัยจะมีเซอร์ไพรส์น้องอีกด้วยเมนูสุดพิเศษด้วยครับเป็นเมนูจากท้องทุ่งโดยแท้เลยวันนี้ผมต้องสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะคะคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
Oui,
ตรงนี้เลยนะคะเรียวไทม์
ลาคอซี่คือไม่ถึงว่ารถคันนี้ไปเกี่ยวบ้านอ่าบ้านในกอมา
Je n'aime que
ในกระเป๋ามีตังค์
แล้วในเป๋านี้กระเป๋าพี่ตัง
ในกระเป๋ามีตังค์
mon petit.
คนจะรวยเนี่ยมันยึดไม่อยู่เลยเจ๊ใครเป็นก็โอ้โห
โอ้สุดยอด
Dans une boîte de chocolat.
ดูมีความสุขเนาะ
ก็ผมบอกแล้วไม่อีกคือหนึ่งส่วน
ใจนะทุ่มนะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยพอวันเกี่ยวข้าวเนี่ยอยากจะให้น้องอีกมาที่สุพรรณเนี่ยคิดถึงใจนี่อยู่นู้นแล้วพอได้ตังค์ก็โอ้โหไปให้น้องอีกมามันชื่นนะตามบ้านจริงๆเนี่ยชื่นใจ
ค่ะ
Je n'aime que toi, mon petit. Et quand je vais au cinéma sans toi, je suis comme un Scooby-Doo-Bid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 oo dans une boîte de chocolat. Je n'aime que toi, mon petit oua. Et quand je vais en Amérique sans toi, je suis comme un Scooby-Doo-Bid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 oo dans une boîte de chocolat.